ป้านุชที่เป็นคนที่ชอบกินกาแฟชอบมากๆ ต้องกินทุกวันป้านุชก็กินผลิตภัณฑ์ของพราวอยู่แล้ว เพราะเป็นคนชอบดูแลสุขภาพ ก็บ่ฮู้ว่าอ๋อเปิ้นมี POW PowScoffee เป็นกาแฟ อ๋อป้านุชก็ว่าเออก็ลองซื้อมากินดูล้อเพราะว่าเราก็กินตัวอื่นของเปิ้นอยู่แล้วเปิ้นมีผลงานวิจัยเปิ้นมีอย่างมันเชื่อถือได้ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของพราวเนาะจะชงเทน้ำร้อนใส่ไปปุ๊บ กลิ่นมันจะขึ้นมาเลยทันที มันจะหอมมันจะ เตะจมูกเลยแล้วก็พอเราได้ดื่มโหรสชาติ มันมีความหวานความมันอยู่ในตัว หวานมันในที่นี้คือไม่ใช่หวานจากครีมจากน้ำตาลอะไรเนาะมันมาจากมะพร้าว มันละมุนอะมันได้ทั้งได้ทั้งกลิ่นกาแฟ ได้รสชาติของกาแฟที่มันไม่หายไป แล้วก็ได้ความหวานของมัน ซึ่งป้านุชได้อ่านสรรพคุณแล้ว มัน no sugar no cholesterol เนาะแล้วก็ no ไขมันทรานส์หวานแบบไม่แหลมเกินไป แล้วไม่ไม่หวานติดลิ้น ป้านุชรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันใช่เลยที่ป้านุชต้องการ แล้วมันรสชาติมันกลมกล่อมอะค่ะ มันถูกใจ เพราะว่า ป้าเป็นคนชอบกินกาแฟ แล้วก็เตือนเรามากินแต่กาแฟดำมันไม่มีรสชาติอื่นเลยอะมันมีแต่ขมเนาะจะกินทั้งทีก็ต้องกินให้มันมีความสุขแล้วมันมันอร่อยด้วยอะแต่พอของพราวเอสเนี่ยมันมีทั้งหวานทั้งมัน ส่วนผสมของเปิ้ลอะดี กินแล้วดีต่อสุขภาพป้า ป้าถึงเลือกอันเนี้ยเจ้า